สวัสดีครับ สี่จังหวะอีกแล้วเพราะ ก็อย่างเป็นอย่างที่ รู้กันว่ามันเป็นช่วงเวลาของสี่จังหวะนะครับ ตัวนี้เป็น Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ทนนะผมว่าทนเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ดีนะ อาการก็คือเป็นรถขึ้นสวนแล้วเอาไปจอดทิ้งไว้ นะครับทิ้งไว้แล้วก็หนูทำงานหมดเลยเพราะมันมีเปลือกนะครับมันมีเปลือกดีมนี่มันจะโปร่งๆนะมีโปร่งๆแล้วก็จะเห็นนะมีเกิดช่องว่างอะไรต่างๆเนี่ย หนูก็จะชอบแล้วก็ทำงานหมดเลยครับกัด กัดสายทั้งหมดเลยนะครับกัดสายทั้งหมด กัดสิ้นแม้กระทั่งสายน้ำมัน <laughs> กัดหมดครับ เอ่อเอา ก็ มันหนักนะฮะคงต้องเป็น ก็คงต้องทำเป็นไฟสามสายนะเป็นไฟย่อไฟสามสาย ทีนี้เจ้าของเขาเก็บของมาไม่ครบไม่รู้ว่าแกถอด หรือว่ายังไงนะครับตัวแจ็คเสียบ แผงชาร์จเนี่ยไม่เอามานะครับเนื่องจากว่า เอ่อ Dream ตัวเนี้ยเป็น ดี ซี ซี ดี ไอ แล้วก็คือไฟ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไปเลี้ยงกล่องแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้แผงชาร์จ ก็ไม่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  ไม่ติดหรือไม่ครบวงจรนะครับ ก็เลยต้อง ไปรื้อดูของผมว่ายังพอเหลืออยู่ไหมนะครับเป็นปลั๊กดำนะครับ Honda เนี่ยจะใช้ปลั๊กดำสังเกตนะครับแต่ถ้าซูเนี่ยจะปลั๊กเขียวนะ ซูจะปลั๊กเขียวนะครับขาสี่ขาเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะเว็บร้อยน่าจะเข้าขากันเดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีนะครับว่าใช้ได้ไม่ได้ ก็เนียนหมดนะครับกัดเนียนจักๆเลยนะครับ สายพันเซอร์สายกล่องอยู่ไหนกล่องกล่อง สายกล่องไม่กัดนะครับ สายกล่องไม่กัดมันกัดตัว สายที่เข้า แผงชาร์จนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็กัดสายเข้าคอยนะครับมันมืดแล้วผมให้ดูไม่ไม่เห็นเดี๋ยวดูก่อน ก็กัดสายเข้าคอย แกมาค่ำละ เนี่ยตรงเนี้ย สายคอยหัวเทียนมันก็กัดนะครับมันกัดหมดเลย นะนูก็เจ้าของคงจะพยายามแล้วนะครับแต่ก็ไม่ติดนะ ตัวนี้ก็มีหม้อเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งครับเนี่ยดูว่า ในชุดนี้ไม่ต้องไปสนใจละ <laughs> นี่มันเป็นชุดสายไฟครับพวกสายเบรกอะไรพวกนั้นนะนะ เดี๋ยวเราทำสามสายกันดีกว่านะครับทำชุดไฟย่อกัน นะครับ ประมาณนี้ให้ดูอาการก่อนนะ เดี๋ยว น่าจะต้องทำคืนนี้แหละ ทำคืนนี้ ครับทำคืนนี้เดี๋ยวดูกันว่า ย่อของหนึ่งร้อยยี่สิบห้า Dream นะ Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวแรก นะครับทำไฟย่อเพราะว่าสายมันโดนกัดหมดแล้วถ้าจะไปไล่กันเอาไฟเบรกไฟอะไรก็ น่าจะลำบากสักหน่อยเพราะกัดหมดทั้งชุดไฟเลยนะครับแล้วก็ จะเปลี่ยนสายน้ำมันด้วยนะครับสายน้ำมันให้แกด้วย นะอ่ะลองติดตามดูนะครับว่ายังไงเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเช็คสภาพก่อนแต่ที่รู้ๆคือมันกัดหมด นะเช็คสภาพก่อนแล้วก็ดูสีสายไฟก่อนนะครับ ได้ความยังไงมาตามกันดูครับ ทีนี้มาดูไฟที่ขึ้นจากเครื่องนะครับไฟที่ขึ้นมาจากเครื่องของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวใส่แว่นก่อนนะแก่แล้วกลางคืนพี่แกรีบจะใช้รถนะครับไม่ใช่จะใช้หรอกแกรีบ เดี๋ยวแกต้องเอาไปทิ้งไว้บนเขานะครับ มันก็จะมีอยู่สามเส้นนี่ขึ้นมาจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะครับของเว็บนะ สีของ pulser coil เขาจะแยกออกมาสายเดี่ยวก็คือ น้ำเงินเหลืองตัวนี้สาย pulser coil นะครับสาย pulser coil นะครับ ตัวนี้แจ็คนี้ก็จะเป็นสาย ground ก็คือเขียว นะครับเขียวคาด คาดอะไรไม่แน่ใจมันจืดแล้วนะแต่เป็นเขียวแล้วก็ขาวนะครับปกติของ Honda นี่จะเป็นขาวคาดแดงนะ ตัวนี้คือไฟไฟที่ เป็นไฟ เอ ซี ขึ้นมาจากเครื่องนะครับเราจะเอาไปเข้าแผงชาร์จนะครับเข้าแผงชาร์จเพื่อจะแปลงให้มันเป็นไฟ ดี ซี นะครับส่วนตัวนี้เป็น ground นะครับ ขึ้นมาแค่สามเส้นนี้นะครับ pulser นี่เอาไปไหนนะครับก็เอาเข้ากล่องครับเข้ากล่องดูกล่องเห็นไหม นี่คือไฟกล่องเนี่ยสาย pulser เนี่ยเราตัดต่อตรงนี้เลยตัดตรงนี้เลยสามสายนะครับเอามาจ้ำกันเลยนะ เนี่ยเอาเอาสาย pulser เนี่ยมาจ้ำเข้าตรงนี้เลยตัดทิ้งไปจากระบบสายเลยนะครับ ground ก็เอาเข้า ground ตัวนี้เลยนะครับ เข้า ground ตัวนี้เลยนะครับ ground เข้ากล่องนะครับ ส่วนไฟสายสีขาวเนี่ยที่เห็นเป็นสีขาวนี่นะจริงๆมันขาวคาดแดงนะ ขาวคาดแดงไฟชาร์จแล้วก็จะวิ่งเข้ามาที่แผงชาร์จนะครับ เราจะเอามาเข้าแผงชาร์จนะครับเป็นไฟเข้านะครับ เมื่อมีไฟเข้าก็จะมีไฟออกมานะครับนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันมาดูสายที่กล่องสายที่กล่องตัวนี้มีสี่เส้นครับ สี่เส้นนะตัวนี้ผมไม่แน่ใจเขาแปลงกล่องมาไหมนะเพราะว่าไอไอ ไอตัวเนี้ยยางรัดกล่องนี่เล็กจังแต่กล่องใหญ่นะกล่องใหญ่ไม่รู้ยังไงนะครับนะครับไม่แน่ใจนะเอามาดูสายที่กล่องของเขานะครับ มีอยู่สี่เส้นครับสี่เส้นก็มีสายสีแดงเห็นไหมฮะแดงคาดดำนะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดถ้าดูไม่ผิดตานะแดงคาดดำนี่คือ ไฟที่มาจากแบตเตอรี่เข้ามาเลี้ยงกล่องนะครับ แล้วก็ เหลืองคาดดำตัวเนี้ยมันจะวิ่งไปที่คอยหัวเทียนนะครับ ส่วนน้ำเงินคาดเหลืองนี่เป็น pulser ใช่ไหม pulser ที่ขึ้นมาจากเครื่องก็เอามาต่อตรงเลยนี่ก็ ground นะครับ ground นี่รวมกันไปเลยทั้ง ground แผงชาร์จทั้ง ground ขึ้นมาจากเครื่องจับ เข้ากันเลยนะครับมันก็จะใช้ได้สามเส้นเนี่ยสี่เส้นนะครับสี่เส้นนี้นะครับ ผมก็จะตัดท่อนนี้เลยยกเว้นสายเหลืองคาดดำเนี่ยผมจะปล่อยให้ยาวเพราะคอยหัวเทียนเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ คอยหัวเทียนก็เขาก็กัดนะครับสายคอยหัวเทียนผมก็จะตัด สามเส้นนี้นะครับ สามเส้นนี้นะครับ ตัดสามเส้นก็คือแดง แล้วก็น้ำเงินคาดเหลืองแล้วก็เขียวเนี่ยสามเส้นนี้ ตัดให้มันสั้นๆตรงนี้ <coughs> นะ ตัดให้มันสั้นๆตรงนี้ นะครับส่วนแดงเนี่ย ผมจะไปเอาไปเอาไฟมาจากแผงชาร์จเลยนะครับสายสีแดงเข้ากล่องเนี่ย ผมจะเอาไฟมาจากแผงชาร์จเลยนะครับ เอามาจากสายสีแดงที่แผงชาร์จนะครับเข้านี่เลยแล้วก็ ground เนี่ย มันก็จะเป็น ground แผงชาร์จนะครับแล้วก็ ground จากเครื่องนะครับ เอาเข้าไปเลยมันก็จะเป็น ground กล่องไปด้วยด้วยกันนะครับ pulser coil ก็ตัดตรงนี้ จากตรงนี้มาเลยส่วนสีขาวเนี่ย ก็วิ่งเข้ามาสีขาวแผงชาร์จนะครับมันก็จะครบวงจรส่วนระบบกุญแจไม่ต้องพูดถึง <laughs> ระบบกุญแจไม่ต้องพูดถึง นะประมาณนั้นโดยวิธีการนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ผมต่ออะไรเสร็จค่อยมาดูอีกทีนะ เช้าแล้ว ผม ไปได้ตัวนี้มานะครับ ของเว็บร้อยนะครับผมแจ้งร้านไปเป็นเว็บร้อยนะครับเว็บร้อยเว็บร้อยเอสนะครับก็จะมีสีออกจากแผงชาร์จมันจะตรงเลยนะครับ เสียบเข้ากันได้เลยนะครับก็จะมีเหลืองนะครับมีแดงมีเขียวมีขาวนะครับ ขาวเนี่ยก็คือไฟชาร์จนะครับเนี่ยสีขาวเนี่ยไฟชาร์จขึ้นมาจากเครื่องนะครับ ขึ้นมาจากเส้นนี้นะครับ ขึ้นมาจากเส้นนี้ก็มาเข้าขาวที่แผงชาร์จนะครับ เขียวนะครับเขียวก็ขึ้นมาจากเครื่องนะครับขึ้นมาจากเครื่องแล้วก็ต่อ ต่อ ground ด้วยนะครับต่อแยกออกไปด้วยเดี๋ยวค่อยตามไปดูนะเนี่ยเราก็เป็นสามทางนี้ ground จากเครื่องเราก็เอาเข้ามานะครับวิ่งขึ้นมา ground ก็มาเข้า ground นะครับเข้าเขียวที่ตัวนี้นะครับ ส่วน ทีนี้ก็แดงแดงเนี่ยเมื่อมีไฟเข้ามานะครับก็มาแปลงนะครับมาเป็น เอ ซี จากสีขาวนะครับมาแปลงแปลงเสร็จมันก็จะออกมาสีแดงนะครับเป็น ดี ซี นะครับออกจากสีแดงมามันก็จะวิ่งไป วิ่งไปนะครับวิ่งไปตรงนี้มันก็จะเป็นสองแฉกนะสายสีแดงที่ออกจากแผงชาร์จเนี่ย เราจะให้มันเป็นสองแฉกมันจะแยกออกเป็นสองเส้นอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะแยกอยู่เห็นไหม มันจะแยกอย่างนี้นะครับออกมาจากแผงชาร์จมานี่นะครับก็จะมาเป็นสามทางตรงนี้ มาจากสามทางตรงนี้นะครับสายเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะไปเข้าที่ขั้วบวกแบตเตอรี่นะครับอีกเส้นหนึ่งมันจะวิ่งขึ้นมาที่กุญแจนะครับสายสีแดงวิ่งขึ้นมาที่กุญแจนะครับ พอวิ่งขึ้นมากุญแจแล้วใช่ไหม เราเปิดกุญแจปุ๊บ นะครับเปิดกุญแจปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนจากสายสีแดงและที่สีแดงมีสองเส้นเองนะครับของเวฟตัวเอ้ยของดีมตัวนี้มันก็จะมาเป็นแดงดำนะครับแดงคาดดำเมื่อเราเปิดกุญแจไฟก็จะวิ่งมาแดงคาดดำ แดงคาดดำก็จะย้อนกลับมานะครับแดงคาดดำย้อนกลับมามาเข้ากล่อง นะครับมาเข้ากล่อง แดงคาดดำจะย้อนกลับมาเข้ากล่องโดยไม่มีทางแยกไหนเลยนะครับผมตัดออกหมดให้เข้ากล่องเลยนะครับ ก็คือ ไฟขึ้นจากเครื่องแปลงเรียบร้อยก็ออกไปไปเข้าแบตเตอรี่แล้วก็ตัดสามทางไปที่กุญแจเปิดกุญแจปุ๊บวิ่งย้อนกลับมา เข้ากล่องนะครับแดงนะครับส่วนเหลือง เหลืองนี่เป็นไฟแสงสว่างนะครับไฟแสงสว่างถ้าจะใช้ก็ต่อเข้าไปเลยถ้าแผงชาร์จไม่เสียหลอดไม่ขาดครับตัวนี้ถ้าจะใช้ก็เอาเข้าไปที่ไฟที่สายไปเลี้ยงสวิตช์แฮนด์ตัวเปิดไฟนะครับแต่คันนี้ผมไม่ใช้ก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่เป็นไรครับแต่ต้องระวังอย่าให้แตะโครงนะครับ ตัวนี้ไม่ใช้ครบนะครับสามสายน้อยมากนะครับของ Dream ตัวนี้ Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามีสามสายขึ้นมาจากเครื่องเองเดี๋ยวมาดูฝั่งตรงข้ามครับ <coughs> มาดูฝั่งตรงข้ามอ่ามันจะมี สายที่ผมให้ดูมันแยกไปแล้วนะทีนี้มาดูนี่มันมีสายคอยเห็นไหม สายคอยของ Honda ตัวนี้มันเป็นดำคาดเหลืองนะครับมันก็จะออกมาจากกล่องออกมาจากกล่องก็ตรงเข้ามานี่เลย ตรงเข้ามานี่เลยเห็นไหมครับตรงมาเลยนะ สายสายกล้าวนะครับกล้าวสีเขียวเนี่ยมันก็จะออกจากขั้วลบแบตเตอรี่นะครับขั้วลบแบตเตอรี่มามันก็เป็นสามทางตรงนี้เห็นไหมเป็นสามทางตรงนี้เส้นหนึ่งผมก็เอาไปจ้ำเข้ากับที่ขึ้นมาจากเครื่องแล้วก็อีกปลายหนึ่งผมก็จะวิ่งเข้าที่แผงชาร์จนะครับเข้าใจนะ คือขึ้นมาจากเครื่องเนี่ยผมแยกออกมาขึ้นมาจากเครื่องเนี่ยผมแยกออกอีกขึ้นมาจากเครื่องปุ๊บเส้นปลายเส้นหนึ่งผมเอาเข้าแผงชาร์จปลายอีกเส้นหนึ่งเนี่ยผมเอาเข้า มาที่ขั้วลบแบตเตอรี่แล้วก็อีก อีกเส้นหนึ่งเนี่ย มันจะเข้ากล่องนะสายกราวเนี่ยมันจะเข้ากล่องด้วยนะครับสายกราวก็จะเข้ากล่อง นะครับคือตามสีเลยเอาจับรวมกันได้เลยครับกราวนี่รวมกันเข้าไปได้เลยนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนอกนั้นก็ครบแล้วนะครบแล้วแล้วก็ สายคอยหัวเทียนมาแล้วก็สตาร์ทติด ปิดสวิตช์กุญแจได้นะครับอยากตรงอยากอธิบายตรงนี้ว่าว่า Honda Dream ตัวเนี้ย สายกุญแจเข้ามาเนี่ยมันมีแค่สองสายเห็นไหมครับ มีแค่สองสาย เมื่อคุณปิดเครื่องไฟจากแบตเตอรี่มันจะวิ่งมาจ่อไว้ที่กุญแจมาสีแดงเนี่ยวิ่งมาเส้นสีแดงเลยวิ่งจากเนี่ยวิ่งขึ้นมาเส้นสีแดงมาจ่อไว้ตรงนี้พอเราเปิดกุญแจปุ๊บไฟมันจะวิ่งจากเส้นสีแดงมาเข้าเส้นสีแดงคาดดำนะครับแดงคาดดำแล้วก็ไปเลี้ยงกล่องนะครับเข้าไปเลี้ยงกล่องโดยตรงเลยนะ ประมาณนี้ครับแล้วก็ติดแล้วนะติดแล้วเรียบร้อยอไฟหน้าไม่มีใช้นะครับเปิดสวิตช์กุญแจได้เอาสายไฟออกที่มันโยงยางออกให้หมดนะครับหนูกัดสายนะ สามสายมันก็ไม่ยากครับแต่ว่าต้องทำความเข้าใจแล้วก็ใจเย็นนิดหนึ่งนะครับมันมันไม่ยากและรถแต่ละรุ่นมันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับบางตัวขึ้นมาเยอะบางตัวขึ้นมาน้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกล่องก่อนกล่องดีมตัวนี้ กล่องดีมตัวนี้ออกมานะครับกล่องไฟสายออกมาจากกล่องดีมมันก็จะมีสาย pulser coil นะครับสาย pulser coil นี่คือไฟเข้าเข้าไปที่กล่องนะครับน้ำเงินคาดเหลืองนี่เข้ากล่อง แล้วก็เข้าแล้วก็มีออกนะครับออกก็จะเป็น ดำคาดเหลืองนี่ไปที่คอยหัวเทียนนะครับแล้วก็จะมีแดงคาดดำนะครับแดงคาดดำนี่ก็เป็นไฟเลี้ยงกล่องจากกุญแจเราเปิดปุ๊บมันก็จะมาเลี้ยงกล่องนะครับแดงคาดดำแล้วก็มี ground แค่นั้นเลยครับเขียวมีแค่สี่เส้นครับตัวนี้มีสี่เส้นรหัสนะครับดูรหัสเผื่อเขาแปลงมานะ ถ้ารหัสนี้มีแค่สี่เส้นนะครับ เนี่ยรหัสนี้มีแค่สี่เส้นนะ ประมาณนี้ไม่มีไม่มีไม่มีมากสายไม่วุ่นวายนะครับตัวนี้โอเคเลยใช้งานดีนะครับ ก็เครื่องติดแล้วเดี๋ยวผมเก็บสายแล้วเพราะว่าผมทำคลิป จบแล้วให้ดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะ พันสายเก็บให้พี่เขาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ยาวหน่อยนะครับยาวหน่อยตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วก็มาเช้านี้ได้ของนะครับผมก็ น่าจะยาวหน่อยนะครับดูดู ตรงไหนถ้า พูดไม่รู้เรื่องเยินเยอะก็เลื่อนเลื่อนผ่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสามสายของ Honda Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับขอบคุณครับ